เอาล่ะคุณผู้ชมจ๋าในเกมนี้นะคะเราจะต้องอึนะคะคือต้องอึแล้วกดให้แม่นด้วยนะคะเพื่อเอาอึไปขายค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะชีวิตนี้ดำเนินด้วยอึค่ะเออไม่ต้องทำงานอะไรแล้วค่ะอึอย่างเดียวนะคะวันๆเนาะอ้าวชิบหายแล้วไม่โดนสิประเด็นนะคุณผู้ชมนะมันเล่นยากตรงนี้แหละคุณผู้ชม มันต้องกดให้โดนปุ่มแดงนะคะไม่โดนแม่งก็ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมต้องเอาให้ใกล้ที่สุดนะคะคุณผู้ชมปึ๊บอือหือเพื่อนเราขี้มาเหม็นนะคะ ยากว่ะคุณผู้ชมมันเล่นยากนะเนี่ย ยากนะดีนะ ฮึบ แม่งเอ้ยยากว่ะแป๊บหนึ่งเลงก่อนเลงก่อนคุณผู้ชม ฮึบโอ้ยขี้ต้องออกโอ้โหขี้ไม่ออกว่ะแม่งเอ้ยยากว่ะคุณผู้ชมไม่ค่อยได้กินแน่เลยคุณผู้ชมไม่ไม่ค่อยมีตังค์นะคะขี้เลยไม่ค่อยออกเนาะ ปึ๊บยังไงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮึบอ่ะ ฮึบสวยนี่คะเราได้ขี้แล้วฉันจะขายอึค่ะขายได้ปะเนี่ย ขณะนี้คุณไม่มีอึแสดงว่ากูไม่ได้กินค่ะอันนี้ไงอึคุณพี่หานี่คืออึไงคะมือเห็นอึไหมคะนี่เลยค่ะขายเลยมีห้าสิบสองบาทนะคะแป๊บหนึ่งอ๋ออ้าวแป๊บหนึ่งอย่ามึงขี้สิเอามามาซื้อของกินก่อนนะคะเพื่อทำให้เราอึนะคะโอ้ตังค์ไม่มีคุณผู้ชมราคาอึนี่มันช่างแพงเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมอึกันต่อชีวิตแม่งรันทดโอ้โหขี้ก็ลำบากนะคะ หากินลำบากจัด โอ้แล้วนั่นขี้ก้อนใหญ่มากคุณผู้ชมขี้มันเป็นน้ำแข็งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งเราอย่ายอมแพ้เราอย่ายอมแพ้พวกมันโอ้โหขี้ยากว่ะ เราต้องเล็งให้ดีกะให้ดีคุณผู้ชม แล้วมันไวจังวะ โหแม่งไวมากลำไส้แปรปรวนจัดนะคะขี้ไม่คล่องเลย เราต้องใจเย็นว่ะเราต้องใจเย็นนะคุณผู้ชมนะ โหแม่งจังหวะไวนี่คือห้ามกดเลยนะกดแล้วมันไม่โดนว่ะโอ้โหฮึบอ่ะเฮ้ยโถลืมบอกว่าแม่งห้ามกดตรงจังหวะไวว่ะเพราะว่าถ้ามันไวนี่คือมันเล่นยากคุณผู้ชม นี่แหละอยู่ได้อยู่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอยู่มันไวอยู่แป๊บหนึ่งมันไวอยู่ ลำไส้มันแปรปรวนไอ้โถ แล้วเมื่อกี้ขี้แม่งกระแทกโอ้โหมึงขี้ออกมามึงกระแทกอืม ขี้หลุดเลยคุณผู้ชมไม่ได้เราไม่ได้ขี้นะคะ ฮึบไกลละไอเด็กเปรต อะไรกันครับนี่กูเจอขี้กระแทกหน้าโอ้โหเกมสับปะรังเคเอ้า อะไรวะใครแม่งปากขี้ใส่วะนะเอ้าโอ้เดี๋ยวก่อนนะขี้รอบนี้เราก้อนใหญ่มากเลยฮะขอขายก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฉันต้องการขายอึนะคะ ขี้ก้อนใหญ่เวอร์นะคะ อยากรู้เมื่อกี้ใครแม่งปากขี้ใส่วะคุณผู้ชมโคตรนิสัยไม่ดีเลยว่ะ มึงขี้กันทีนี่ขี้ดุเดือดนะ เอาใหม่ค่ะขี้ตรงร้านค้านี่แหละให้มันรู้ว่าเราเออไม่ต้องกินก็ขี้ได้นะคะ นี่เริ่มคล่องตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ ยักอยู่นะคะจังหวะนี้ ซื้อก่อนหนึ่งร้อยบาทซื้อมาแล้วค่ะเรียบร้อยเราต้องกินใช่ไหมกินอ่าเพิ่มอึอ๋อ แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมกินแล้วเพิ่มอึนะคะเอาอึมาขายผลิตอึก่อนจังหวะนี้คุณผู้ชมเอาให้แม่นโอ้โหชิบหายแล้วยากว่ะ อือหือช่างยากเหลือเกินโอ้ยขี้ใครเนี่ยเขียวใช่ อ่ะเราได้อึมาแล้วคุณผู้ชมเราได้อึเขียวนะคะรอบนี้อ๋อเรากินผักไปไงคุณผู้ชมนะคะอึเราราคาดีเวอร์คุณผู้ชมเรากินผักไปนะคะอึเราก็จะราคาดีมากๆคุณผู้ชมปึ๊บอ่ะยังไงคุณพี่หา ฮึบเดี๋ยวนะมึงปาขี้กันได้หรอปาขี้ทำไมอ่ะกระโดนคนอื่นเขาไหมอ่ะเสียมารยาทนะน้องนะ รู้ว่าขี้มันมันปาเองวะหรือคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคือเมื่อกี้พี่ตกอ๋อขี้มันปาเองเว้ยคุณผู้ชม เราต้องระวังให้ดีนะเนี่ยมันขี้มันกระจายอ่ะขี้มันพุ่งพล่านนะคะ เห็นไหมล่ะขี้ใครพุ่งมาอีกแล้วต้องการขายอึค่ะพี่ขาขายอึค่ะแป๊บหนึ่งมีอะไรให้เรากินบ้างคุณผู้ชม อ๋อโดนัทห้าพันนะคะโดนัทห้าพันเลยเดี๋ยวก่อนกูแอบขี้ได้ไหมคุณผู้ชมขอแอบขี้ก่อนนะคะจังหวะนี้นี่ขี้ใส่หน้าอีน้องคนนี้ไปเลยนะคะ มาขี้อะไรตรงนี้มา มึงจะมาขี้ตรงใส่กูทำไมแล้วเอออ่ะมันหันตูดมาหาพี่ดูอ่ะดูนิสัยนิสัยคนนะคะคุณผู้ชมนะ ขี้พุ่งพล่านกระจายกระเจิงไปหมดโอ้ยปึ๊บ ปึ๊บ สวยพี่เออเรียบร้อยขี้กระจายไปหนึ่งกลุ่มนะคะแมงแอบอยู่ตรงร้านค้านี่แหละมา ร้านค้าก็โดนมามึงขี้ใส่กูกูร้านค้าก็โดนค่ะคุณผู้ชมอุ๊ยอีกนิดเองแม่งเกือบได้แล้วคุณผู้ชมเกือบได้ละเอาใหม่ แล้วมึงจะมาขี้ทำไมตรงนี้ฮะ อ่ะดูมันเอาขี้มาขายก่อนคุณผู้ชมเอาขี้มาขายก่อนนี่ตอนนี้เรามีเงินเก็บอยู่พันห้าแล้วนะคุณผู้ชมนะขี้กันต่อค่ะ หูขี้มันกระจายแรงกันจริงนะคุณผู้ชมนะโอ้โหเสี่ยงอ้าวชิบหายด้วย <laughs> ไอ้น้องพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจไอ้น้องพี่ไม่ตั้งใจโดนไอ้น้องหัวขาวพอดีเลยคุณผู้ชมไม่ตั้งใจนะ มันเป็นการขี้ที่พี่ไม่ได้ตั้งใจโอ้โหขี้ใครมันเอาก้อนเบลอเลย เอาแบบแม่นๆโอ้ยโดนไอ้ดำ <laughs> โดนไอ้เสื้อดำพอดีเลยอะ ไม่ตั้งใจนะน้องมันเริ่มชินมือแล้วคุณผู้ชมเล่นเริ่มชินมือแล้วนะคะคุณผู้ชมนะเราจะเริ่มขี้บ่อยขึ้นนะคะเออก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะคะไม่เบื่อจนเกินไปนะคะลุ้นอ้าวแล้วไหนขี้ฉันล่ะ ขี้ไม่ได้หรอเมื่อกี้ไม่ได้หรอนี่ก้อนสุดท้ายไปคุณพี่หานี่ขี้ก้อนก้อนใหญ่อยู่เด้อเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยใครวะนะเอ้ยใครวะนะ การประลองขี้ใส่กันนะคะคุณผู้ชม รอบนี้รอบสุดท้ายปุ๊บได้ขี้มาแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะโอ้ขี้ก้อนเล็กมากว่ะ ขี้ก้อนเล็กมากนะครับคุณผู้ชมก้อนเล็กเกินไม่ไหวอ่ะไม่ไหวได้ราคาน้อยเราต้องขี้ก้อนใหญ่ๆค่ะต้องกินให้เยอะๆนะคะตอนนี้เรากินน้อยไง ขี้เราไม่ค่อยอลังการนางสร้างนะคะอุ้ยต้องใจเย็นบอกคุณผู้ชมเวลากดไอ้ปุ่มนี้นะต้องแบบใจเย็นสุดๆไปเลยอ่ะโอ้ยจังหวะไวนี่มันยากจริงคุณผู้ชม เดี๋ยวตั้งสติสวยครับพี่อ่ะเดี๋ยวนะ ไปเรียบร้อยนี่รอบนี้หูเดี๋ยวนะเออโคตรก้อนใหญ่คุณผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนกันเลยเชียวนะคะใช่ป่าวะ <laughs> มั่วพี่มั่วนะคะคุณผู้ชมนะ เมื่อกี้มันแม่นไงเอาแม่นแม่นแม่นนี่เรียบร้อยก้อนใหญ่มากคุณผู้ชมขี้ก้อนใหญ่มากอันนี้นะอันนี้ก้อนใหญ่มากคุณผู้ชมราคาดีเลยล่ะนะฮะที่สองพันกว่าแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ไปฉันต้องการขายนะครับ ต้องการเงินก้อนนี้ก้อนเล็กมากเลยอ่ะอันนี้ก้อนเล็กนะคะก้อนเล็กโอ้เดี๋ยวนะ ขี้มึงก้อนใหญ่มากไอ้น้องโอ้ยบังแดดมิดเลยมั้งเอาแม่นๆนะฮะคุณผู้ชมนะแม่นเอาใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บเอาแม่นเอาแม่นอุ้ยอืมได้ไหมเนี่ยได้อยู่ชิบหายแล้วโดนหน้าหน้าพ่อค้า <laughs> ขี้โดนหน้าพ่อค้าบอกคุณผู้ชมขอโทษนะคะหนูไม่ตั้งใจนะเดี๋ยวพ่อค้าให้ราคาถูกอีก ปึ๊บเอาแม่นเอาแม่นมีหาเฟิบอุ้ยใครขี้ไฟวะน่ะ มีคนขี้ไฟด้วยคุณผู้ชมโอ้ก้อนใหญ่อยู่เด้อ ขี้ก้อนใหญ่อยู่เด้อเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ขี้เท่าไหร่วะเนี่ยสามพันเลยป่ะคุณพี่สามพันเลยป่ะเนี่ยอยากรู้ว่าเท่าไหร่นะคะก้อนใหญ่มากหมายก้อนหลายพันเลยล่ะได้สองพันกว่าบาทคุณผู้ชมคือเราต้องกดให้แม่นไงคุณผู้ชมนะกดให้แม่นแล้วเราจะได้เงินเยอะลุยกันต่อค่ะขี้ต่อหน้าพ่อค้านี่แหละนะคะเรามีพ่อค้าเป็นกำลังใจนะคะพ่อค้าอุ้ยชิบหายแล้วไม่ได้เอาใหม่ เรามีพ่อค้าเป็นกำลังใจพ่อค้าให้กำลังใจเราพ่อค้าบอกกูพูดตอนไหนมึงไปขี้ที่ไหนก็ไปเพราะมันเหม็นนะคะเอ้ยแม่นว่ะจังหวะนี้เราแม่นก้อนเล็กเวอร์อึ๊บนี่ขี้ไปเลยโอ้โห ห้าสิบห้านะคะน้อยอยู่โอ้ไข่ขี้ไฟวะคุณผู้ชม อลังการงานสร้างมากโอ้ขี้กันกระจุยกระจายคุณผู้ชมขี้กันแบบระเนระนาดนะคะอุ้ยโดนัทมีขายแล้วหรอแป๊บหนึ่งนะรีบขายก่อนพี่จะไปซื้อโดนัททันปะวะ มีเงินอยู่ห้าพันแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวขโมยอะไรแล้วจะซื้อของโดนัทหมดยังเอ่ยอ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชม กินโดนัทก่อน กินได้ยังวะอ่ะเดี๋ยวเรามาขายขี้เก่าก่อนนะคุณผู้ชมนะขี้เก่าน่ะระบายขี้เก่าออกก่อนเดี๋ยวเราไปขี้ใหม่เนาะ มาเรามาเบ่งขี้กันต่อนะครับผมไปจังหวะนี้คุณผู้ชมแม่นนะคะ ยิ่งแม่นยิ่งได้เยอะรอบนี้แหละสวยครับคุณพี่หากระจุยกระจายโอ้โหก้อนใหญ่มากคุณผู้ชมอุ้ย เสียดายเมื่อกี้จังหวะไวนะคุณผู้ชมนะ จังหวะช้าๆนะคะ พี่ว่าไอ้ขี้ที่มันเป็นไฟเนี่ยน่าจะเป็นซอสพริกนะคะ กินซอสพริกไปแล้วขี้เป็นไฟเลยเดียวเชียวที่มาของคำว่าขี้แสบตูดนะคะ ปึ๊บ สวยสวย อีกตาเดียวอึ๊บนี่โอ้โหก้อนเล็กปึ๊บทรงพลังค่ะโอ้โหขี้ยังใหญ่คุณผู้ชมเป็นไงขี้ใหญ่ปะล่ะ อ๋อหรือว่าเรายิ่งไวมันก็ยิ่งก้อนใหญ่คุณผู้ชมพี่ว่าแม่งเป็นอย่างนั้นแน่เลยว่ะเรื่องเราแบบว่าไวเท่าไหร่เนี่ยขี้เราก็จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ลองใหม่ดิเราไม่ต้องถึงเป้านะคะแต่ว่าเราแบบว่าขี้ให้ไวขึ้นนะคะ อุ้ยชิบหายละเอาละมันจะท้วงกันแล้วคุณผู้ชม ดูสิก้อนนี้ได้เท่าไหร่ครับวิได้เยอะอยู่นะฮะได้หกร้อยโอ้ยมีเงินสามพันแล้วอุ้ยอันนี้ก้อนก้อนเล็กสุดนะฮะเอ้ยใครอะใครเอาขี้ก้อนใหญ่มาตีหลังฉันหืเดี๋ยวเจอของฉันบ้างนี่มีเงินอยู่สี่พันละ หัวนี้ก้อนใหญ่จริงมาส่งพลังสุดๆไปเลยนะคะคุณวิหาไป เฮ้ยสวยนี่ใครจะมาตีกับฉันก็มาค่ะใครจะมาขี้ใส่ฉันก็มาเพราะว่าฉันไม่กลัวนี่โหก้อนอย่างใหญ่ มาหึมานะคะมีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนยาวนะคะ เราเล่นไปเล่นมาก็เริ่มชินนะคะใครที่เล่นเอ่อแรกๆอาจจะไม่ชินนะคะ ลูกปากขี้กันกระจุยกระจายนะคะไม่มีใครเกรงใจกันทั้งสิ้นนะคะโอ้อันนี้ใหญ่อยู่อันนี้ก้อนบะโรกอันนี้ก้อนบะโรกอันนี้ก้อนบะโรกกดแบบไม่สนใคร กดแบบเซียนอุ้ยอือเอาใหม่ใหม่แน่จะมาขี้ตรงใกล้ๆกันไอ้น้องเอาดีๆไอ้จะมาขี้ใส่ฉันหรอเฮ้อเออนี่เรียบร้อยโดนไอ้เขียวมันจะมาขี้ใส่พี่คุณผู้ชม มันจะมาขี้ใส่พี่นะคะคุณผู้ชมนะมึงเอามาดิหลบค่ะจังหวะนี้หลบค่ะเออจะมาขี้ใส่ฉันได้ยังไง หลบนะคะจังหวะนี้นะเราต้องขยันขี้นะคะ นี่ถ้าในชีวิตจริงขี้แล้วได้ตังค์นี่พี่ได้อันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าพี่นี่ขี้ทุกวันนะฮะตื่นเช้ามาต้องขี้ไม่ได้นะคะไม่ขี้นอนไม่หลับใช้ชีวิตไม่ได้นะคะก้อนไอ้อันนี้เล็กเกิน นะคะเป้าเล็กเกินเราจะยากนิดหนึ่งเนาะ สวยสวยครับผมนี่ไปเอาขี้ไปขายกันค่ะก้อนนี้ใหญ่อยู่ แบบนี้น่าจะได้หลายบาทอยู่นะคะเพราะว่าพี่นั้นมีขี้หลายก้อนมากบอกเลยนี่ใครเป็นคนคิดเกมวะเออ <laughs> คิดได้เนาะแต่ก็เลิศอยู่เกมสนุกนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะไอ้เขียวมันยิงขี้ใส่พี่แน่เลยมันตั้งใจจะยิงขี้ใส่พี่แน่ไอ้เขียวเนี่ยไอ้เขียวเปรตเนี่ยมันมาสิเออมาสิ แสดงว่าเราไปขี้ใส่มันแล้วโดนมันแน่เลยมันเลยแค้นพี่แน่เลยคุณผู้ชมนะพี่คิดว่า โดนไอ้เสื้อฟ้าไหมเอาไอ้เสื้อฟ้านะคะคุณผู้ชม ไม่รู้จะโดนมันหรือเปล่าไม่รู้ว่าใครจะปล่อยขี้ก่อนอุ้ยชิบหายแล้วไม่ทันว่ะ เอาใหม่อุ้ยไม่ทันว่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ขี้ไฟกับโดนฉันเฮ้ยอะไรขนาดนั้นอะสวยไป ลุยกันยาวๆคุณผู้ชม การขี้ครั้งนี้คือสวยเกิน ปึ๊บสวยโอ้โหก้อนเล็กเกินสวยกระจุยกระจายนะครับผมมาต้องโดนใครสักทีหนึ่งละขี้ของฉันนะคะ ขี้ของฉันต้องโดนใครสักจึงหนึ่งรอบนี้ขอแบบแรงๆ กระแทกหน้าแบบจึ้งๆนะคะนี่โดนใครไหมมีคนโดนว่ะเหมือนมีคนโดนหรือเปล่าไม่รู้นะคะอาช่วยตั้งใจนะ อ่ามีเงินหนึ่งหมื่นแล้วนะคะคุณผู้ชมนะโอ้ซอสพริกหมดสต็อกคุณผู้ชมอ๋อรออีกหนึ่งนาทีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะเติมสต็อกนะคะแล้วก็ขี้ต่อหน้าร้านค้าเลยละกันรอนะคะระหว่างรอแล้วก็ขี้เลย คุณพี่คะก็ดมกลิ่นขี้หนูไปหน่อยละกันนะคะนี่เรียบร้อยเบาว่ะชิวว่ะใครวะ โดนหน้าแม่ค้าสักหนึ่ง <laughs> นะคะเออ เอาให้โดนหน้าแม่ค้าสักหนึ่งนะคะหนึ่งกึ่งนะ พี่ว่าต้องให้โดนจุดสีแดงเยอะๆแน่เลยว่ะถึงจะก้อนใหญ่นะคะคุณผู้ชมนะต้องแม่นปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะของมาลงของยังวะแป๊บหนึ่งแล้วคนซื้อกันปลานาวเลยอ่ะแป๊บหนึ่งอ๋อมาโอ้ก้อนใหญ่มากมาหือมาคุณผู้ชมดูดิ ขี้พี่ก้อนใหญ่มากเลยอ่ะหรือว่ามันต้องเอ่อกดให้ไวว่าคุณผู้ชมขี้มันถึงก้อนใหญ่อ่ะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมนะ น้องๆมีความเห็นว่าไงคะเราต้องกดไวหรือว่าต้องกดให้โดนปุ่มสีแดงตรงนี้เอาแบบไวสุดๆนะคะดูดิดูดิไม่มีพลาดค่ะรอบนี้พี่บอกเลยพี่ไม่มีพลาดนะคะกดได้แบบชิวๆค่ะ พอเริ่มชินแล้วไงเออพี่ว่าต้องให้โดนสีแดงแน่เลยว่ะ พลาดมันไวเกินมันไวเมื่อไหร่ของจะมาเติมทุกทีอะซอสพริกอะอยากได้ซอสพริกมากเลยคุณพี่หาลุยกันต่อคุณผู้ชมขี้กันให้ถึงใจนะคะบอกเลย ไม่ถึงใจไม่เลิกขี้อืมจึงๆค่ะจังๆค่ะใหญ่เวอร์ พี่ว่าไม่ต้องให้ต้องให้โดนปุ่มสีแดงเยอะๆนะคะต้องเล็งให้แม่นโอ้เล็กมากก็เล็กมากชัดเจนค่ะต้องให้โดนเอ่อสีแดงเยอะๆนะคะ โอ้เล็กเวอร์เมื่อกี้คือพี่กดไม่โดนสีแดงแล้วมันอันเล็กมากกว่าคุณผู้ชมต้องโดนปุ่มสีแดงเยอะนะคะถึงขี้จะก้อนใหญ่นะคะคุณผู้ชมนะ สวยนี่เป็นยังไงพอได้อยู่ ใหญ่เกิน อันนี้ก็ใหญ่เกินคุณพี่หา โอเคคุณผู้ชมเอาขี้มาขายกันดีกว่านะคะ เอ้ยอันนี้ใหญ่เกินอ่ะแล้วคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โหขี้ไฟมหาปลัยค่ะ ก่อนจะจากกันไปขอสักหนึ่งก้อนนะคะ ขอสักหนึ่งก้อน เพื่อฝากเป็นของขวัญให้กับน้องๆนะจ๊ะนี่เรียบร้อยนะฮะไปแล้วค่ะคุณผู้ชม